สวัสดีค่ะ แนนจากบริษัท Impreso นะคะ วันนี้จะมารีวิวโซฟาชุดเล็กจิ๋วแต่แจ๋วค่ะ ชื่อชุดว่าซิดนีย์ ชุดนี้เนี่ยขนาดหนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะคะ แล้วก็สามารถปรับเอนนอนได้ค่ะ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันการปรับได้สามระดับ ระดับหนึ่ง ระดับสอง แล้วก็ระดับสามนะคะ เดี๋ยวแนนจะนอนให้ดูนะคะว่าเวลาปรับแล้วเนี่ยจะใหญ่ขนาดไหน ตัวนี้ค่ะพอปรับนอนแล้วเนี่ยความลึกทั้งหมดเนี่ยค่ะอยู่ที่เมตรสิบสองเซนก็ประมาณเตียงสามฟุตครึ่งอะนะคะ อย่างเรื่องความสูงของที่นั่งค่ะ ชุดนี้จะสูงที่ สี่สิบสาม เซน ก็คือจะประมาณมาตรฐานของคนไทยนะคะ อย่างแนนเองเนี่ยสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน ก็สามารถเนี่ยค่ะนั่งชุดนี้ได้สบาย แต่ถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยที่ส่วนสูงสูงเกินกว่านี้นะคะ แล้วนั่งรู้สึกว่าเตี้ยไปก็สามารถปรับความสูงได้ค่ะ เพื่อให้ลักษณะเข่าอยู่ในองศาที่พอดีนะคะ ส่วนความยาวเนี่ยค่ะ จะปรับหดสั้นลงหรือขยายขึ้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับพื้นที่บ้านของคุณลูกค้าเลยค่ะ ตัวโซฟานี้นะคะ ก็คือความหนาเบาะเนี่ยก็จะหนา แล้วก็จะทำให้โครงสร้างเนี่ยแข็งแรงค่ะ ถึงแม้โซฟาจะไซส์เล็ก แต่ว่าคุณภาพเนี่ยไม่ได้ drop จากโซฟาชุดใหญ่เลยนะคะ ส่วนตัวขาเนี่ยเราทำความสูงขา สิบเจ็ด เซน ตัวขาเนี้ยค่ะ ง่ายต่อการทำความสะอาด บ้านไหนที่มี robot อะค่ะ สามารถวิ่งลอดผ่านได้เลย หรือใช้ไม้ถูพื้นหรือว่าตัวดูดฝุ่นเนี่ยก็สะดวกค่ะ อย่างโซฟาชุดนี้นะคะ เราก็จะใช้ผ้ากันน้ำนะคะ เดี๋ยวแนนจะเท test ให้ดูค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัวค่ะ ก็จะมีสารกันน้ำเคลือบอยู่ที่ผ้าให้นะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ วิธีการก็พอน้ำหกก็เอาผ้าซับ แล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการชมสินค้าชุดอื่นนะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ